เราเจอกระท้อนมื้อนี้แวะกินบักพร้าวกันมาแล้วค่ะ แนมเห็นกระท้อนจะซื้อกระท้อนไปฝากเจ๊เหลียวแน่ขายยังไงคะ
อันนี้50 60ไซส์ใหญ่80ครับ
เนื้อกำลังหวานเลยเหรอ
ให้กินอยู่เลย
อันนี้50เหรอมันต่างกันตรงไหนอะ
ต่างที่ไซส์ครับ
อ๋อ
เอาไอ้นี่ไซส์ใหญ่
อันนี้50ไม่ได้เหรอคะเอา2 โล
ไม่ได้เลยพี่เอ้ยถ้าได้หมดตั้งแต่เช้าแล้วผมขาย80นั่นมาเช้า
อันนี้กินเม็ดกินเนื้อได้เลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่พี่
อืม
แล้วแต่พี่
เอาถุงละโลจะไปฝากเขา
ไม่เดี๋ยวชั่งรวมไปเลยดีกว่า
เออโอเคเดี๋ยวไปหยิบให้เขาเอาเนาะอร่อย
อร่อย
เธอกำลังทิ้งไปอีกสัก2 วันกำลังพอดีเนาะเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
120 132 บาท
จ้ะตังไม่พอแบงค์พันได้ไหมอ่ะอย่าด่านะมันไม่พอแบงค์ย่อยมันไม่พอ
เอาหน่อยเร็ว
เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อน132
เอา2ที่นี่ไป
130
เอา30ที่นี่ไปเนาะมันจะได้ง่ายเราก็จะได้
เอามาทอน900
เราก็จะได้โหลดน้ำหนักเหรียญออกไปด้วยขอบคุณค่ะแซ่บ
ทอน900
อร่อยอร่อยจริงพี่ปอกให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะหนูอยากกินบนรถลูกหนึ่งซื้อใหม่ก็ได้ลูกหนึ่งอ่ะ
ครึ่งโล
อ่ะโอเค30
ผมจะปอก
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวอีก10 บาทอร่อยอ่ะเจ๊เขาอยากกินกะลามะพร้าว พวกคนสปป.ลาวเขาทำเมี่ยงให้กินไงแกมีลูกน้องไง
เมี่ยงเขาทำอร่อยนะ
คนสปป.เขาทำอร่อยขอบคุณค่ะแล้วเราจะได้กินเนื้อมันเนี่ยมีอ๋อเราก็เอาฟันแทะเอาเนาะ
พี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอตังค์อย่าลืมนะรีบ
เอาแล้วจ้ะกระเป๋าตังค์รุ่นพิเศษไปแล้วได้ของฝากเจ๊แล้ว